สวัสดีครับ ผมอยู่ที่รถนะครับ คงรู้นะครับว่าผมทำอะไรอยู่ ทีนี้ผมจะพูดถึงว่าการเช็ดรถ การดูแลรถเนี่ย มันเหมือนกับการเล่นเทนนิสฝึกเทนนิส มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องก็คือ การที่เราเช็ดรถเนี่ยเป็น routine นะครับ เหมือนกับเราเช็ดเหงื่อเวลาแข่งนะซึ่งเราทำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเช็ดรถเนี่ยมันเหมือนเราดูแลดูแลรถให้สะอาด การเช็ดเหงื่อในขณะที่เล่นก็เหมือนกันทำให้ร่างกายไม่เปียกชื้นนะครับ เรื่องที่สองเราขับรถเนี่ยเราจะมีไฟแดงใช่ไหมครับสี่แยกไฟแดง เวลาผ่านไฟแดง ผ่าไฟแดงจะโดนปรับ มันระยะของการมีไฟเหลืองนะก่อนที่จะไฟแดงเนี่ยต้องมีไฟเหลืองก่อนนะครับ ระยะไฟเหลืองไฟแดงไฟเขียวเนี่ยมันหมายถึงว่าเราเล่นในคอร์ตเนี่ยไฟแดงคือจุดโซนที่ไม่ควรตีเสี่ยงนะครับตียาก เช่นอยู่ห่าง baseline เยอะพยายามจะตีลูก winner ส่วนไฟเหลืองเนี่ยก็คือระยะที่เราสามารถที่จะระมัดระวังมากขึ้นนะครับในการตีเพื่อเป็นลักษณะของ neutral rally นะครับไม่รีบ แต่ไฟเขียวเนี่ยชัดเจนว่ามันจะต้องมีโอกาสที่เป็นลูกบุกลูกยิงทำแต้มใช่ไหมลูกกลางคอร์ตลูกตี winner กลางคอร์ตลูกจบแต้มที่หน้าเน็ตนะครับเพราะสัญญาณไฟของการขับรถเนี่ยก็จะเหมือนกับการเล่นเทนนิสในเรื่องที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องที่สุดท้ายเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ เวลาขับไปบนถนนมันต้องมีเลนมันเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอย่าลืมเปิดไฟนะครับ ขอทางวิ่งซ้ายก็ต้องวิ่งช้านะวิ่งเร็วก็ต้องวิ่งเลนขวาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเล่นเทนนิสเหมือนกันเราจะต้องรู้จังหวะในการเลือก shot selection ใช่ไหมครับการตัดสินใจบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นการฝึกสติไปด้วยเพราะฉะนั้นการขับรถที่คนชอบขับรถเนี่ยเหมือนได้ฝึกตัวเองให้มีสติในการขับรถ การเล่นเทนนิสในคอร์ตก็เป็นการฝึกสติเพื่อจะเลือกเล่นในแต่ละช็อตนะครับเพื่อจะรู้การเคลื่อนไหวร่างกาย ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมพูดถึงเรื่องการซ้อมนอกคอร์ตก็เลยคิดถึงว่าเราเช็ดรถด้วยมาอยู่กับรถเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเทนนิสของของทุกท่านนะครับที่เล่นเทนนิสอยู่ในทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ